ก็กราบสวัสดี พี่ๆน้าๆทุกคนครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาส มา อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหรือว่าเขื่อนหนองปลาไหลแล้วครับอ่าอยู่ชลบุรีหรือเปล่า พอดีได้มา ทำงานแถวนี้แล้วก็ก็เลยแวะมา ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ รู้สึกว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงหกโมงเย็นครับ ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณหกโมงเย็น ก็ให้ นาชมบรรยากาศ ด้านหลังครับ ตอนนี้มีคลื่นลมแรงมาก ก็มีพี่ๆนาๆกำลัง มาตกปลาอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้เป็น อ่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มา หนองปลาไหล ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ก็ดูในทริปต่างๆของพี่ๆนาๆทุกคน แต่วันนี้ได้มา สัมผัส มีโอกาสได้มาสัมผัสครั้งแรกเลยครับครั้งแรกที่มาหนองปลาไหลครับ คลื่นแรงมากครับวันนี้คลื่นแรงเสียงจะไม่ค่อยได้ยินมากครับผมผมใช้โทรศัพท์ โอเค เราก็ฝากนาๆที่ติดตามชมแล้วก็ดู นาๆที่เป็นนักตกปลาครับ วันนี้ก็ อัปเดตแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหก เดือนมีนาสองห้า หกเจ็ดครับ หกโมงเย็นครับตอนนี้หกโมงเย็นก็พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ก็ชมบรรยากาศแล้วครับผม นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆครับหกโมงเย็นก็มีน้าๆนักตกปลา มานั่งชิวๆพาครอบครัวมาครับผม อากาศเย็นมาก ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะ อยู่พระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปแล้วครับผม แต่คลื่นลมแรงมากครับ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็มีน้าๆนักตกปลามามากันเยอะเลยครับโน้น แต่มองไม่ค่อยเห็นหรอก ผ่านโทรศัพท์ ครั้งแรกของผมครับ การมาได้ การที่ได้มาหนองปลาไหลวันนี้ ดูสภาพน้ำแล้วก็คลื่น ลมแรงมากครับ ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า อันนี้ผมให้ดูคลื่นนะครับ เรียลไทม์เลยครับผม ถ้ามีน้าๆนักตกปลาที่เคยมาหนองปลาไหลแล้ว ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้ปลาอะไรกันบ้าง นี่คือครั้งแรกที่ผมได้มา ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นร้านอาหารหนองปลาไหล อากาศเย็นครับ ลมแรง ก็มีนักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศเย็นๆ มาดูวิวตอนเย็นครับ เสียดายครับที่ไม่ได้มาตก ก็คือมา มาทำงานก็มีโอกาสได้แวะมาดู เป็นครั้งแรกของผมเลย ที่ได้มาเห็นหนองปลาไหลครั้งแรกเลย ลมแรงครับ ลมแรงครับ ไม่แน่ใจว่ามีปลาอะไรบ้างที่กินเบ็ด ก็ ผมก็ขอขอบคุณครับที่รับชม อ่า ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่ามีปลาอะไรบ้าง ขอบคุณครับ